พากูออกไปเล่นสงกรานต์ไหมในแบง ถ้ากูออกไปเล่นสงกรานต์ไหมแน่จะไปเล่นสงกรานต์จะไปปาแป้งสาวจะไปขี่ซาเล้งจะไปทุกอย่างเลยผู้นี้พาไปไหมแน่เออ พากูไปเล่นสงกรานต์แน่ พาไปแล้วเร็วๆเช้าแล้วเร็วๆ
ห้องอาจจะแตกยังรำคาญไปก็ไปได้แต่มึงผู้เดียวกูไม่ได้ไปนำ เฮ้ยมันนี่ ออกก็ได้ออกผู้เดียวเว้ย พ่อกับพ่อกูออกจะเทียมมึงเจ้าห้องเนาะ รำคาญข้านี่ พ่อกับสองมาตรฐานมาบ้านหนูออกนะป้าแต่บักกะจาออก ป้าแต่มันออกป้าหนูออกเลย
พากูไปผู้เดียวแบงพากูไปผู้เดียว
ห้องอาจจะแตกยังไงนี่ เปลี่ยนกันดูเปลี่ยนแต่มึงอยู่บ้านแต่กูไปดู โอ้ย
ให้กูไปอะไรใช่ไหมไปให้กูไปมื้อนี้กูต้องได้ออกมื้อนี้กูต้องได้ออกมึงอยู่บ้านได้เมียจ๋า ดูกูออกไปรอก่อนผู้สาวหลายๆมื้อนั้นไปมาเนาะแต่ว่าพอกูติด ไปนิดนึงว่ามันก็เลยแล่นไปหาผู้สาวมาจิ้มกูอยู่รถมื้อนั้นเนาะ
อีหลีติ มันถิ่มมึงอีหลีติเบิ้ง
เสียงผู้ใดวะ
ป้าไปเล่นสงกรานต์ป้าไปน้ำกันนี่ละป้า
บอกกูจะไปผู้เดียวเมียไปนำบ่ได้ตัวช่วงเทศกาลมาอันตรายตัวมันบ่แป้ง
ไปเปิดประตูป้าไปเที่ยวสงกรานต์ต่อ เร็วๆเช้าเร็ว ไปลุก ลุกมาเขาจะจิสาดน้ำกันแล้วเร็วๆ
กูไม่อยากให้มันไปนำวะมันไปแล้วมันเป็นตัวทวงกูกูสิบ่เกิดวะมันจะคุ้มกำเนิดกูโอ๊ยกูล้มหามึงเอ้ยออกไปเฮ้ย มึงบ่ต้องไป
กูสิไป กูจะว่ากูสิไป กูสิไป มึงสิไปผู้เดียวไม่ได้ กูเมียมึงได้นี่ โอ้ ลวงแมนแท้ว่าไปผู้เดียวเนาะ มึงคิดว่ากูมึงคิดจังไหนกูคิดจังไหนฮะ
ศูนย์เลยมึง เอาละศูนย์เลยกูเฉยไปนี่
ไปสงกรานต์กับไปคักไปแน่ไปวัดบอกมันมือไปสองคนบ่ใครพากูไปเลยกูจะอยู่ที่บ้าน ทีมกูกัก เฮ้ยคือศูนย์เดี๋ยววะ ผัวพอดี ถ้าโดนแล้วกูได้อยู่ที่บ้านในไปแต่มึง ฟังมาดิ
เออกูฟังอยู่กูฟังอยู่ หาพ่อหาแม่มันยังเอา ห้องโลกกันบ่เจ็บคอนะแบ่งนะกูรอบ่แบ่งมื้อนี้กูรอบ่ เอา อีปากตับมึงนี่ลงไปลงไป อีขาบคอมึงเร็วนี่ ห่วย โอ้จำกูบ่ให้ไปเล่นสงกรานต์นำมือถือเอาตายมึงเอา ซักดินซักตายอยู่นั่นน่ะเอา ห่วย มึงอย่าดิ กูรอบ่แบ่ง พระเจ้าเขาไปสองคนคือเก่าปะ ลบกูจะไปเล่นสงกรานต์ไปประตูเลย อย่ามานำ กูไปถ่ายทั้งรถเด้อกูไปถ่ายทั้งรถ